แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเต็มที่ไม่เต็มที่ค่าไฟฟ้านะครับสำหรับงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมดูแล้วนะ3ตัวเลข5บาท44หรือว่า4บาท34 หรือว่า4บาท18ถูกไหมครับก็คือ3ตัวเลขณเวลานี้ก็ทางกกพ.นะกำลังขอความเห็นจากประชาชนอยู่ก็คือรับฟังความคิดเห็นก็คือเปิด
ค่ะ
hearing ให้ประชาชนว่าจะเลือกเอา5บาทกว่านะแล้วก็จ่ายที่กฟผ.งวดเดียวคือ4เดือนจบหรือว่าจะนะครับเอาสัก4บาท34แล้วก็ยืดระยะเวลาในการจ่ายหนี้กฟผ.ไปหน่อยหนึ่งหรือว่านะครับจะ4บาท18ตังค์เท่าเดิมซึ่ง4บาท18ตังค์เนี่ย คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกแล้วบอกว่ายังไงเนี่ยงวดต่อไปพฤษภาสิงหาเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน4บาท18ตังค์นะ
มีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะอยู่ที่เรทราคานี้อะค่ะ
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองของภาครัฐ
ค่ะ
นะแต่ว่าภาคเอกชนล่ะโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับก็ปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมารองประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับออกมาโพสต์แล้วก็ท่านก็โพสต์มา 2-3 รอบแล้วนะทุกครั้งที่มีการปรับค่าไฟท่านก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะ ลดนะครับลดราคาได้ต่ำกว่าที่มีการประกาศออกมาใช่ไหมแต่ว่าทุกครั้งก็ไม่ได้เป็นดังหวัง
ก็ไม่ถึง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็นะครับมีหน้าที่โพสต์มีหน้าที่นะครับให้ข้อมูลมีหน้าที่เขาเรียกอะไรนำเสนอนะครับว่า
ค่ะ
นำเสนอสิ่งที่ ภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเอกชนต้องการก็นำเสนอไป
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะเล็งให้ทบทวนเช่นค่าไฟลงมาได้ถึง4บาทไหม4บาท10สตางค์แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับก็คุณอิสเรศรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับออกมาให้ความเห็นกรณีที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.
ค่ะ
เปิดรับฟังความเห็นสูตรคำนวณค่า FT นะครับในงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมแล้วก็จะเลยเถิดไปถึงเรื่องของค่าไฟปลายทางด้วยนะครับก็เปิดระหว่างที่7มีนาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งจะถึงวันที่22นี่แหละนะครับ3ราคาดังกล่าวนะครับที่บอกไปก็คือ5บาท44
ค่ะ
4บาท34แล้วก็4บาท18ตังค์ภายใต้ต้นทุน LNG ขาลง นะครับแล้วก็ค่า FT ที่บอกว่าน่าจะประมาณสัก39บาท72สตางค์ต่อหน่วยแล้วประมาณนี้นะครับตรงนี้คุณอิสเลบอกว่าไอ้การเปิดเผยข้อมูลที่มากขึ้นเนี่ยนะครับก็ดีนะแต่ว่ายังขาดนโยบายเชิงรุกในการลดค่าไฟฟ้าที่ต้นเหตุ
ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ยไม่ควรพึ่งพิงโชคชะตาจากราคาพลังงานโลกอันนี้หมายถึงว่าราคา LNG ที่ขึ้นลงนะโดยไม่เร่งสร้างภูมิคุ้มกันของประเทศเลย นะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่า มีปัญหานะครับหนี้คงค้างของ EGAT 100,000 ล้านแต่ทำไมยังไม่มีการพิจารณามาตรการรีไฟแนนซ์เข้ามาช่วย
อืม
อันที่2 มาตรการ
ค่ะ
NG หรือว่าก๊าซในอ่าวไทย ลดลงเหลือ 40% จากเดิม 42% ทั้งที่หลุมเอราวัณแตะ8ล้านหน่วยต่อวันทำไมต้องเพิ่ม LNG นำเข้าที่แพงกว่าอ่าวไทยประมาณสัก 3% ทีนี้ตรงนี้เข้าใจคุณอิสราเอลเลยเพราะว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยราคาก๊าซในบ้านเราเนี่ยใช้ราคาเขาเรียกว่าเป็นพูลก๊าซก็คือนำราคา
ค่ะ
NG จากอ่าวไทยมาวางไว้เอา LNG จากต่างประเทศมารวมกันแล้วก็เอานะครับก๊าซพม่าเนี่ยเข้ามาผสมเข้าไปอีกแล้วเป็น3ส่วนแล้วก็หาสูตรออกมาอะไรต่อมีอะไรมานะครับราคาพูลก๊าซเนี่ยมันก็เลยแพงกว่านะที่เดิมนะครับจากเดิมเนี่ยที่เราเคยใช้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากว่าแพงขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็บอกว่า800ล้านหน่วยต่อวันเนี่ยในแหล่งเอราวัณเนี่ยนะครับ มันจะ เขาเรียกอะไรมาแตะ800ล้านหน่วยเนี่ยเดือนเมษายนที่ถึงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ข้อที่3ก็บอกว่าควรทบทวนต้นทุนที่แฝงอยู่ใน NG เช่นค่าผ่านท่อทั้งระบบอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยท่อเนี่ยทั้งระบบเนี่ยเป็นของปตท.ใครก็แล้วแต่ที่จะใช้ท่อเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้กับปตท.เท่านั้นนะครับอันที่2ก็คือบอกจะต้องมีการทบทวนราคา NG ที่ขายให้โรงไฟฟ้าทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น SSP ก็คือรายย่อยหรือว่า IPS นะครับย่อยลงไปอีกนะครับให้เป็นราคาเดียวกันกับระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือว่า
ค่ะ
IPP อันนี้ก็เข้าใจได้นะเข้าใจได้เลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้นะครับ ราคาก๊าซที่ให้ SSP กับ ISP เนี่ยกับ IPS แล้วก็ IPP เนี่ยมันเป็นราคาพูลก๊าซหรือเปล่าอันที่4นะครับบอกภาครัฐเนี่ยควรเร่งรัดนโยบายส่งเสริมโซล่าเสรีและก็โซล่าภาคประชาชนเพื่อส่งเสริมพลังงานสะอาดรวมทั้งระบบนะครับทั้งระบบเลยเนี่ยด้วยราคาที่จูงใจที่รับซื้อคืนมากกว่า Net Billing ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะต้องมีการลดการนำเข้า LNG นะสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้อง ปลดล็อกใบอนุญาตรง4ไม่ใช่แค่โซลาร์รูฟท็อปที่เกิน1เมกะวัตต์เท่านั้นแต่ว่าควรจะรวมถึงโซลาร์ฟาร์มแล้วก็ solar floating ด้วยหรือเปล่าครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณอิสราเอลท่านถามนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับน้องงามครับ
มีข้อเสนอแนะมาค่ะว่าฝ่ายนโยบายควรจะทบทวนลดค่าไฟฟ้าลงอีกสักเล็กน้อยเช่น4บาทหรือ4บาท10สตางค์ต่อหน่วยนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาระค่าครองชีพของประชาชนและภาครัฐด้วยในงบประมาณที่จะไปอุ้มกลุ่มเปราะบางในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้ประชาชนต้องใช้ปริมาณไฟมากขึ้นและควรเร่งนโยบายเชิงรุกค่ะตามที่หลายภาคส่วนเสนอแนะมาอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นรูปธรรมนะคะพร้อมกับตอนนี้ในโลกโซเชียลพร้อมกันใจกันติดแฮชแท็กเลย
ว่า
เลิกระบบอุปถัมภ์ทุนผูกขาดพลังงานแล้วเข้ามาดูหน่อยมาแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุโครงสร้างพลังงานที่ไม่เป็นธรรมเราไปดูกันไหมคะความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดถ้าเราไปเปรียบเทียบกับอุณหภูมิสูงสุดย้อนหลังนะคะไล่เรียงมาตั้งแต่ปี 2512 2533 2552 2562 2566 เลยค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วพยายามจะให้ดูทีแรกเลยว่าจะสัก10ปีครั้งหนึ่งแต่ว่ารู้สึกตัวเลขหน้าจอมันจะเยอะไปเดี๋ยวยังงงนะครับก็เอาเป็นว่า20ปีครั้งหนึ่งก็แล้วกันเห็นได้ว่าปี2512เนี่ยพีคสูงสุดของไฟฟ้าหรือว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในปีนั้นเนี่ยมีเพียงแค่นะครับ
ค่ะ
638.10 เมกะวัตต์เองนะครับก็อุณหภูมิสูงสุดในปีนั้น 32.4 แล้วก็ไล่เรียงขึ้นไปนะครับพอปี2532เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้น10เท่าใน20ปีเนี่ยจาก600กว่าเป็น 6,000 กว่านะแล้วก็จากปี2532เป็น52เนี่ยนะครับจาก 6,000 กว่านี่ขึ้นเป็น 22,000 แล้วก็52ถึง62เนี่ยนะครับ10ปีเนี่ยจาก 22,000นี่เป็น 30,000 จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพีคเนี่ยนะครับอยู่ที่ 34,000 ทีนี้อันนี้นะครับก็เป็นพีคไฟฟ้าในแต่ละปีนะครับ20ปีครั้งหนึ่งกลับมาดูช่องขวาสุดไปดูอุณหภูมิเสียงราม
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปี 2512 จนกระทั่งถึงปี 2550 ถึง 2562 ดีกว่ามันเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะ 2512 เนี่ย 32.4 องศานะแต่ว่า 2562 เนี่ยก็แค่ 33.9 แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย 44.6 เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่เหลือ คือมันสูงมากสูงจนมีความรู้สึกว่านะครับสูงจนมีความรู้สึกว่าคือ
สูงมากค่ะ
อย่างที่เราเคยคุยนะว่านะครับประเทศไทยเนี่ยนะที่เป็นเมืองร้อนเนี่ยณเวลานี้เนี่ยบ้านไหนไม่ติดแอร์เนี่ยกลางคืนนอนไม่ได้แล้วนะเช้าไม่ต้องทำงานเพราะนอนไม่หลับ
นอนไม่ไหว
ไม่ไหวนะทีนี้เราก็มาดูกันว่านะครับผมก็อุตส่าห์ไปนะครับผมก็ไปคำนวณสูตร
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าในบ้านหนึ่งหลังเปิดแอร์หนึ่งตัวแล้วมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกนะคะมีตู้เย็นมีเตารีดต้องใช้ไดร์เป่าผมเครื่องปรับอากาศเตาไมโครเวฟมีพัดลมในแต่ละชั่วโมงถ้าเราเปิดทิ้งเอาไว้จะกินไฟเท่าไหร่จะเสียค่าไฟประมาณเท่าไหร่ค่ะ
นะครับ เปิดแอร์หนึ่งตัว ครับ อันนี้ชัดเจนมากเนี่ย เตารีดเนี่ยทั้งเตารีดแบบแห้งและแบบไอน้ำเนี่ยกำลังวัตต์
ค่ะ
1,000 วัตต์ถึง 2,600 วัตต์เนี่ยทำไปเล่นไปนะค่าไฟสูงสุดเนี่ย10 บาท 87 ตังค์ต่อชั่วโมงนะ
รีดกันไป1ชั่วโมงเสียสูงสุดประมาณ10 บาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรีดผ้าเนี่ยก็บอกว่าต้องแบบรีดไปคุยไปไม่ได้ใช่ไหมต้องแบบ
ถ้ารีด 3ชั่วโมงคุณเสีย30 บาทเลยนะ
30 บาทนี้ต่อครั้งนะ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งนะอันนี้ไม่เท่าไหร่น้องอาร์มเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะครับต้องใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย
ค่ะ โอ้สระผมทุกวันผมแห้งช้าผู้หญิงผมยาวผมแห้งช้า
15 นาทีไหม
ประมาณนั้นเลย
15 นาทีเนี่ยเลเซว่าประมาณสักใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยสูงสุดเนี่ย9 บาท 20 ตังค์เอาไว้10
ค่ะ
บาทก็แล้วกันนะครับ15 นาทีเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งก็เท่ากับเสร็จเท่ากับ1ใน4ถูกไหม
2 บาท 50 สตางค์
1 ใน 4เนี่ยค่าไฟก็เท่ากับ2 บาท 50เป่าผมครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผู้หญิงเนี่ย แต่ต้องเสียตังค์ประมาณสัก2.50 บาทอ่ะทีนี้เรามาดู air condition กัน
โอ้บ้านมี3เครื่อง
นะครับ
เปิดพร้อมกันนอนพร้อมกันตอนกลางคืนเปิดสัก8ชั่วโมง
นะมันจะมีแบบ fixed speed
ค่ะ
กับอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์นี่ก็คือปรับแบบพออุณหภูมิคงที่แล้วนะครับก็หยุดทำงาน
ค่ะ ก็ปรับอุณหภูมิเอาไว้ค่ะ
นะครับแล้วก็เปิดแต่พัดลมเลยต่อแต่เพราะไอ้พวก fixed speed เนี่ยก็คือมันจะหมุนอยู่งั้นนะครับก็มีราคาตั้งแต่13 บาทเอาสูงสุดแล้วกัน13.80 บาทอันนี้คือต่อชั่วโมงนะไมโครเวฟชั่วโมงละ4.94 บาท ตังค์แต่ว่าที่ถูกที่สุดคือพัดลม ถูกที่สุดเลยเนี่ยชั่วโมงละ35 ตังค์
ค่ะ
แต่ถามว่าพัดลมเนี่ยอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยอุณหภูมิ40กว่าองศาเนี่ยถ้าพัดนะถ้าเปิดพัดลมแล้วแบบไม่เปิดแอร์เนี่ยมันก็จะมีแต่ไอร้อนทั้งอันนึกออกไหม
ไม่ไหวบางบ้านก็คือเปิดเครื่องปรับอากาศไปด้วยเปิดพัดลมช่วยกันไปด้วยร้อนมาก
มันไม่ไหวนะ ใช่ไหม อ่ะทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณกัน
คำนวณแบบไหนยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะว่าค่าไฟฟ้า
นะครับดูสูตรคำนวณกัน
เปิดเครื่องปรับอากาศเราก็จะต้องมีกำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนไปคูณกับเวลาใช้งานเราใช้ไป1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมงหารด้วย
ฮะ
1,000 ต่อจากนั้นก็เอามาคูณกับราคาไฟฟ้าที่จ่ายต่อหน่วยค่ะ
ปัจจุบันนี้4.18 บาทถูกไหมครับถ้าเช่นนั้นไปดูหน้าถัดไปครับ
ค่ะ แอร์เฉลี่ย 1,200 วัตต์ จะใช้1ชั่วโมงเปิดไปก็เนี่ยค่ะตามสูตรเลยนะคะ
4.18 บาทต่อหน่วยนะครับก็นะอันนี้ก็คือแอร์เฉลี่ยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
1,200 วัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ยก็เท่ากับ
ค่ะ
1.2 คูณด้วยค่าไฟนะครับอ่ะไปดูครับ
พอคูณเสร็จแล้วก็จะได้ค่าไฟฟ้าสำหรับการเปิดแอร์ที่กินไฟ
ต่อไป
1,200 วัตต์ต่อชั่วโมงเท่ากับชั่วโมงละ5บาทนิดๆค่ะ
5 บาทกับ1 สตางค์ 5 บาทกับ1 สตางค์ไปดูหน้าถัดไปครับ นะครับ
เปิดแอร์ทุ่มหนึ่งนอนเราตื่นนอนตอน6โมงเช้า11ชั่วโมงคูณไปเลย5บาทนะคะ
คูณ5 บาทเลยนะครับก็ปรากฏว่านะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือว่าจะต้องจ่ายค่าแอร์วันละ55 บาทกับ17 ตังค์บอกนรงค์ใครจะเปิดแอร์เนี่ยทุ่มหนึ่งขอประทานโทษทุกวันนี้นะครับคอนโดมิเนียมเนี่ย
ค่ะ เปิดทั้งวัน
เปิดทั้งวันถูกไหมแล้วก็ทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเปิดทีวีดูแล้วถึงบ้านแล้วไงต้องเปิดทีวีดูคุณอาจจะนอน
ค่ะ
4-5 ทุ่มแต่แอร์เนี่ยนะครับคุณถึงคอนโดเนี่ยคุณต้องเปิดแล้วเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้า11 ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับ55 บาทกับ17 ตังค์เอาไปดูหน้าถัดไป
แล้วถ้าทั้งเดือนล่ะคะทั้งเดือนก็คูณไปกี่55บาทเราก็จะต้องจ่ายเฉพาะแอร์1ตัว 1,655 บาทต่อเดือน
อันนี้คือต่อเดือนต่อตัวนะแล้วที่มี3ตัวนะครับ
คูณเข้าไปอีกคูณ3ไป
แล้วถ้ามีตู้เย็น
บวกไปอีก
มีไมโครเวฟ
บวกไปเรื่อยๆค่ะ
มีพัดลมมีไดร์เป่าผมนะครับอันนี้นี่คือค่าไฟ
4,000 ถึง 5,000 บาท
ใช่ไหมอันนี้คือต่อเดือนนะอันนี้คือคำนวณไม่เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นราคานี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหน้าร้อนนี้เนี่ยนะก็ขออนุญาตแนะนำเลยก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลากลางวันนะครับถ้าไปอยู่ห้างสรรพสินค้าได้ก็ควรจะไป
แต่ไปอยู่ห้างก็เสียเงินอีกนะคะซื้อสินค้าซื้อของ
ก็
อยู่บ้านก็เสียค่าไฟ
จะทำยังไงนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นภาระสำหรับประชาชน
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ